โอ้ สองตัว สองตัว
ปลาได้สองตัว
ปาด เออ ปาด มาเบิ่งการเอาปลาใหญ่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งการเอาปลาใหญ่คนเดียว สิเอาได้บ่ เอา แหหนึ่ง แหหนึ่งสักไว้แล้ว เหลืออีกแหหนึ่ง แหหนึ่งสิหว่านกวมให้เนี่ย มันต้องเล่นสูตรแหกวม กวมแห มันค่อยสิเอาได้ เอา จักโตนี่ ตัวเดียว นี่ ปลานิล
ตัวหนึ่งข้างล่าง
โอ้ นั่นครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ได้อยู่จับ ได้อยู่จับ
ถีบแหกู
เอาแล้ว
กูว่าอยาก กูว่าอยู่หม่องหั้นครั้งสามเทื่อแล้ว กูยังว่ากูสิหว่านกวมมันอยู่หั่น ล่าพอแฮงก่อนเนาะ ยางมาหว่านเลยว่ะ
ฮึบ นี่ กวมแล้ว
นั่นเองอีกตัวหนึ่งอยู่หั่น
นี่ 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 ตัวปลานิลน้อย
ตัวน้อยหลายสุด มันล่าไปแฮงแล้ว มันถีบแหกูไปสามสี่เทื่อเนาะ
เอาแล้ว หมดแล้ว โอ้
นี่ละ ตัวนี้ละ
เออ หอบขึ้นครับพี่น้อง เออ โอ้
หลุด
สองตัว โอ้ สองตัว สองตัว
ปลาได้สองตัว
ปาด เออ สามตัว ตัวนั้นน่ะ แสดงว่าสามตัว นั่นๆๆ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
สามรุ่น
สามตัว
เอาหมดแหกันเลย
ปลาสามตัว
โอ้
ไปอยู่กัน
ปาดโท ปาดโท คักว่าช็อตเด็ด
สามตัว
สามตัว จังว่าสามตัวจังมา เออ เออ ช็อตเด็ดเลย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด สามตัวมีแต่รุ่นเดียวกันเลย
เฮ้ย คาไม้เด้อ คาไม้
โอ้
ปลาเนี่ยสามตัว
คาไม้
โอ้
คาไม้
พอเรากลับบ้านรถ
เออ สามตัวครับพี่น้อง อุ้มก็ว่าขึ้นคนเดียวอ่ะ
เอาไม้ขึ้นมาเลยนะ
เออ คักขนาด
สู้เขาไว้นะ
เออ โอ้ พ่อใหญ่พรอยากอายแล้ววะ ฮะ พ่อใหญ่พร ยืนเบิ่งเลย โอ้ เอาแล้ว แหม คนเดียวแขนๆ
พู้นข้างล่างก็ยังอีก มีอีก ไปอีก
พู้นเด้อเจ๊
ข้างล่างอีก
เอ้ย มึงขึ้นเลย
แหม
ขึ้น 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 ไปไงหมดแล้ว
คักขนาด โอ้ แหม ขึ้นฝั่งก็บ่ได้ที่นี่ หนักหลาย สามตัวเนาะพี่น้อง จับสู้ให้จักเขาไว้นะ เข้ากล้องเนี่ยแม่ สามตัวนี่แม่ เห็นบ่ เออ มานะ เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไงครับ เออ ปาด
ตัวครับ สี่ตัว
สี่ตัวแล้ว เออ ผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ